าพอากาศ มันเป็นไปตามธรรมชาตินะมันเป็นไปตามธรรมชาติตอนนี้พายุเข้าใช่ไหมพี่ถนอมหรือมันยังไงทำไมมันเหลืองแดงเต็มประเทศไทยไปหมดเลยนะคะ
อืม ใช่ เอาแผนที่อากาศมาเลยเช้าวันนี้นะครับ
ตื่นเช้ามานี่คนใน เอ็น บี ที รวมใจของเราค่ะในในเพจของเราในเอ่อ ไลน์ แอดเนี่ยทักกันตั้งแต่เช้าเรื่องฝนตก
คือตั้งแต่เมื่อเย็นวานแล้ว
อ่ะใช่เขาคุยกันตั้งแต่เมื่อวานเรื่องฝนตก
ผมอยู่ในห้องส่งเนี่ยบันทึกเทปอยู่สามสี่สี่ห้าโมงเย็นเนี่ยนะนะครับเสียง
เสียงฟ้าผ่าฟ้าร้อง
ฮึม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 
อืม
คนก็บอกฝนตกหนักเลยฮะ
ใช่ข้างนอกฝนตกหนักตอนนั้น
ออกไปก็ฝนตกพอขับรถเผิดผ่านหน้า เอ็น บี ที ไปสักสองโล
ค่ะ
ไม่มีฝนทั้งเม็ดเดียวไม่มีสักเมล็ดหนึ่ง
ฝนหยุด ไม่เลย ฝนตกไม่ทั่วฟ้าของจริงแต่สัก
เออไม่ตกเลยแห้งสนิทเลยใช้ผ่อนผ่านไปสักสองกิโลนะตรงนี้ฝนตกแบบน้ำขังอะผ่านไปสองกิโลไม่มีน้ำสักเม็ดหนึ่ง
สักพักช่วงเย็นๆค่ะ เออ ไม่ทั่วถึง
แล้วก็พอตกตอนเย็นอยู่ที่บ้านกำลังดูฟุตบอล
ค่ะ
นะญี่ปุ่นไล่อัดไอ้บราซิลไล่อัดเยอรมัน
ค่ะ
นะครับฝนตกหนักเลยคิดว่าจะไม่ได้ดูใช่แล้ว
คู่คู่ช็อกโลกอีกหนึ่งคู่
โอ้ชอบมากชอบมากชอบญี่ปุ่นนะ
อ่า ไม่ได้เชียร์เยอรมันเหรอคะ
อัดเสีย ไม่ไม่เคยเชียร์เยอรมันนะ
ไม่เคยเชียร์อินทรีเหล็กเลยเหรอคะพี่คะ
ไม่เคย ผมนี่อาร์เจนตินานอนไม่หลับเมื่อคืนก่อน
<laughs> โดนซาอุทิมไปซะ
นอนไม่หลับ เอ
<laughs> โถ
อโดนซาอุซัดเสียจนนอนไม่หลับเลยอ่ะเออ
เออเดี๋ยวเราลุ้นกันใหม่เดี๋ยวลุ้นกันใหม่อาจจะยังแบบ
แล้วพอเยอรมันแพ้ญี่ปุ่นเนี่ยก็นอนหลับเลยทีนี้
เพราะเอเชีย
เออก็แสดงว่าอาร์เจนตินาก็ไม่ได้ขายหน้าอยู่ประเทศเดียวนะเยอรมันด้วยแล้วนะสองอดีตแชมป์โลก
ใช่ ใช่ สองคู่เลยอ่ะสองทีม
ถูกสองทีมจากเอเชีย ซัดเอาสองประตูต่อหนึ่ง
ค่ะ
แล้วเหมือนกันหมดนะในเล่าฟังนิดเดียวนะ ที่เหมือนกันคือเยอรมันกับอาร์เจนตินาเนี่ยอดีตแชมป์โลก เหมือนกันนะ
อืมค่ะ
สองก็คือโดนจากทีมจากทวีปเอเชีย
เอเชียทั้งคู่
เอาชนะทั้งคู่
สกอร์เท่ากันไหมคะ
สกอร์เท่ากันทั้งคู่ แล้วก็ในครึ่งแรกเนี่ยอาร์เจนตินาก็โดยได้ลูกโทษ
ค่ะ อ่า
นะครับแล้วก็เยอรมันก็ได้ลูกโทษ
เยอรมันก็ได้ลูกโทษอ๋อ
และถูกแซงในครึ่งหลังทั้งคู่
เลียนแบบก๊อปปี้กันไปเลย
เหมือนกันเป๊ะเลย
โถ
เอ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอคุณดูคู่อื่นอีกไหมคะมีคู่อะไรที่จะเป็นแบบนี้อีกไหมคะ
อ ก็เดี๋ยว
ที่เอเชียเจอกับยักษ์ใหญ่อย่างเงี้ย
มีเกาหลีใต้
อ่าเดี๋ยวรอลุ้น
เกาหลีใต้อีกทีมเขาจะว่าเกาหลีใต้วันนี้จะกับแคเมรูนหรือไงเนี่ย
อืมเดี๋ยวรอดูนะคะแคเมรูนก็ชื่อชั้นดีเหมือนกัน
นะครับอืมเดี๋ยวรอดูรอเชียร์ นะ
ในการแข่งบอลโลก
โอเค ฝนฟ้าอากาศที่ภาพออกมาเมื่อสักครู่นี้นะครับฝนมันส่วนหนึ่งมันก็ย้ายจากภาคอีสานมานะน้องเอนะ
ค่ะ
นะครับเมื่อวานนี้ทางอีสานตอนกลางของภาคแล้วก็ไล่ต่ำลงมาทั้งหมดนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็อีสานทางภาคทางอีสานเนี่ยตอนนี้ก็ลดลงก็มาทางโซนภาคกลางและก็เหนือตอนล่าง
อืม
นะครับ
ตอนนี้นะคะกรุงเทพมหานครทางภาคกลางแล้วก็ภาคใต้ช่วงต้นๆเนี่ยนะคะเป็นแถบสีแดงคือแถบเตือนภัยว่าจะมีฝนตกหนักมากนะคะ เรียกว่าตั้งแต่กรุงเทพมหานครลงมาถึงนนทบุรีปทุมธานีนครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะคะ ตรงนี้รวมถึงอ่างทองแล้วก็สิงห์บุรี ก็จะมีฝนตกหนักมากไล่ลงมาที่ราชบุรี
ครับ
เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต แล้วก็กระบี่ด้วย
ครับดูจากปริมาณฝนเนี่ยภาคเหนือวันนี้นี่
แดงหมดเลย
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตั้งแต่อุตรดิตถ์สุโขทัยตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ ภาคอีสานนี่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จากชัยภูมิขอนแก่นนครราชสีมาบุรีรัมย์และสุรินทร์
ค่ะ
อันนี้แหละที่ต้องระวังเรื่องของการตากข้าวนะครับ
ตากข้าว
แล้วก็ภาคกลางนี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับตั้งแต่นครสวรรค์ลงมาถึงสมุทรสาครกรุงเทพมหานครปริมณฑลก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภาคตะวันออกนะครับก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภาคใต้ทั้งสองฝั่งอันดามันนี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ฝั่งอ่าวไทย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
ค่ะ
นะครับฝนหนักเลยทีเดียวครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซะส่วนใหญ่ของประเทศนะคะก็อยู่ในช่วงกลางๆทั้งหมดเลย
ครับ ถึงตอนนี้เนี่ยรายงานข้อมูลเมื่อวานของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับรายงานยังคงมีน้ำท่วมในพื้นที่สามจังหวัดได้แก่อุบลราชธานียังไม่หมดนะ จังหวัดอ่างทองจังหวัดพระนครศรีอยุธยารวมแล้วเจ็ดอำเภอยี่สิบเจ็ดตำบลหนึ่งร้อยยี่สิบหกหมู่บ้านประชาชนยังได้รับความเดือดร้อนอยู่ สี่พันสองร้อยสี่ ครัวเรือน
ค่ะ
นะครับปภ.ได้ประสานจังหวัดเร่งระบายน้ำท่วมขังและดูแลประชาชนนะครับในพื้นที่อย่างต่อเนื่องส่วนพื้นที่สถานการณ์อื่นก็คลี่คลายไปแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการฟื้นฟู นะครับ